ครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตทักทายครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามีผู้บริหารนะครับที่บินตรงนะครับจากเมืองจีนมาร่วมงานที่ไทยด้วยนะครับผมขออนุญาตทักทายเป็นภาษาจีนสักนิดหนึ่งนะครับ尊敬的各位领导、各位嘉宾、女士们、先生们以及各位媒体界朋友们，大家下午好。首先代表主办方再次欢迎大家来到我们今天的 Amazing Boy Thailand 节目的发布会。首先，我先跟大家自我介绍一下，我叫林振文。今天真的是十分的荣幸能成为本次活动的主持人。แน่นอนครับผมเชื่อว่านะครับกับการนะครับรายการในครั้งนี้ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับที่ไทยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่น่าจับตามองมากๆจริงครับเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับเรียลิตี้นะครับแบบ Survival แบบใหม่นะครับเพื่อจะพาทุกท่านนะครับเดินทางสู่ความฝันนั่นเองนะครับกับการค้นหาศิลปินชายดูโอคู่แรกของประเทศไทยนั่นเองนะครับผ่านรายการนั่นเองครับบอกเลยครับเป็นการเดินทางของคู่หูนะครับที่ได้เรียนรู้เติบโตรวมถึงครับเปล่งประกายนะครับไปพร้อมกันนะครับกับบนเส้นทางดนตรีและความฝันนะครับนอกจากนี้นะครับรายการของเรายังมี super mentor ด้วยนะครับที่วันนี้มาร่วมงานของเราด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับ super mentor ทั้งสามท่านด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะมาพูดคุยกันครับพี่บี้นะครับพี่เอแล้วก็พี่ฝ้ายนั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าวันนี้นะครับเรามีผู้บริหารนะครับที่บินตรงนะครับมาจากจีนเลยนะครับเพื่อที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับของเราในวันนี้นั่นเองนะครับอีกสักครู่เราจะมาพูดคุยกันบนเวทีครับ好的，那么现在呢，请大家用最热烈的掌声欢迎一下从远方而来的嘉宾。第一位呢，请热烈的掌声欢迎芒果国际国际部高级总监阿莱方先生上台，有请ขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับนะครับคุณเอรันฟันนะครับ General Manager นะครับ Mango ที วี International Business Development Department นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ และท่านต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณโอหยางนะครับโปรดิวเซอร์ของรายการนั่นเองนะครับ好的，接下来请大家用最热烈的掌声欢迎湖南卫视节目制作人欧阳女士上台，有请。好的，首先呢，要跟两位领导呢说一下，สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ一位呢，欢迎来到我们的泰国。那那么现在请两位呢，跟大家
สวัสดีค่ะ
say hi，以及呢自我介绍一下，เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะครับ say hi กับทุกคนนะครับรวมถึงแนะนำตัวนิดนึงครับ
OK，呃，曼谷的朋友，大家好啊，呃，今天很荣幸来到来到这里，也感谢呃万台的领导和我们的 Super Mentor 的呃导师在这里。我们今天借这个场地来去发布我们整个 Amazing Boy Thailand 的这个整个的项目。
ครับผมครับผมก่อนอื่นนะครับขออนุญาตสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงกับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นั่นเองครับต้องขอขอบคุณ super mentor นะครับรวมถึงผู้บริหารจากช่องวันทุกท่านมากๆเลยนั่นเองครับ
呃，大家好，我是来自湖南卫视节目制作人欧阳宇。大家好，非常荣幸在这里跟大家见面，谢谢。I Thailand。
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่ต้องแปลแล้วนะฮะ <laughs> แน่นอนครับคือคุณโอหยางนะครับมาจากนะครับสถานีครับผู้หนันเวยชื่อนั่นเองนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับมาสัมภาษณ์แต่ทีละท่านเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับถามคุณนะครับอาเลนฟางก่อนนั่นเองครับ好的，我觉得现在呢大家应该想知道关于此次的项目以及呢此次的节目。我想问一下，这个节目呢，其实对我们泰国人来说，真的是一个非常非常新的东西。แน่นอนครับอย่างที่บอกไปครับรายการเรียลิตี้นะครับแบบหาคู่ดูโอคู่ชายชายที่ไทยเนี่ยคือถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆ我想知道一下关于本项目的起点是什么呢？อยากถามถึงจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ครับ
呃，其实关于这个呃 Amazing Boy Thailand 的这个项目，整个项目的出发点在于，呃，首先泰国在整个东南亚地区的位置，泰国是一个东南亚地区的娱乐之都，那它在整个娱乐行业上面发展是最快的，也是呃最先进的。那呃，在这个地方，我们到底要以一个什么样的节目的类型，什么样的身位进入这个市场，就变成了一个最初的一个考量点。
ครับผมนะครับแน่นอนครับก่อนอื่นที่เราเลือกเป็นประเทศไทยเป็นสถานที่ในการทำจัดรายการนี้ครับเนื่องจากครับประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งจุดศูนย์กลางของเอเชียเลยนะฮะที่มีการพัฒนามากๆนะครับในเรื่องของวงการบันเทิงนั่นเองครับรวมถึงครับสิ่งบันเทิงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเลยเลือกนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่จะทำรายการนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ
然后呃，可能在泰国的大部分的观众，呃，认知比较多的是爱奇艺、V T V、Sorry We Are Late。啊，呃，但是从我们要进入到泰国市场，我们选择了这个节目的类型，基于 Mango T V，基于湖南卫视，我们对综艺的理解，对于所有的选秀类、真人秀节目的类型的理解，我们去选定了这个主题。
ครับผมนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าในเมืองไทยนะครับทุกท่านอาจจะทราบถึงนะครับว่างานแพลตฟอร์มของ iQIYI วี ที วี นั่นเองนะครับจริงๆครับ Mango ที วี นะครับอยู่ในที่จีนก็เป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากๆจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ผู้บริหารเราบอกว่าขอโทษนะครับที่เรามาช้าไปนิดนึงนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับในฐานะของ Mango ที วี นะครับก็มีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านของไม่ว่าจะเป็นนะครับรายการเรียลิตี้สื่อบันเทิงต่างๆเยอะแยะมากมายครับเราจึงอยากจะใช้ประสบการณ์ที่จีนนะครับมาทำรายการนี้ที่ประเทศไทยนั่นเองครับ